สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมต้น Valor Tactical คลิปนี้จะอยู่กันกับเรื่องของสายสะพาย Two Point Sling อย่างแรกเลยนะครับ ใครที่มองหาสายสะพาย วันนี้ผมมาแนะนำสาย 2 จุดนะครับ หรือสาย Two Point Sling ดียังไงนะครับ อย่างแรกจุดยึดกับปืนเนี่ยมี 2 จุดนะครับ ค่อนข้าง safe มากๆ เพราะว่ามันมี 2 จุดถูกไหมมันก็จะนำพาไปกับตัวได้ง่ายนะครับ ข้อดีนะครับ สามารถนำพาเคลื่อนที่ระยะไกลได้ในการสะพายติดตัวไปเคลื่อนที่ได้นะครับ ไม่เกะกะนะครับ สามารถนำมาใช้งาน โดยยังมีการยึดติดกับปืนอยู่เหมือนเช่นเดิมนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ มีความคล่องตัวนะครับ มีความคล่องตัวนะครับเราก็สามารถประยุกต์ใช้ในการเปลี่ยนยิงมือข้างไม่ถนัดหรือถนัดก็ได้นะครับ ในการย้ายนะครับ shoulder ไปนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ค่อนข้างอเนกประสงค์มาก ถ้าเกิดใครมองหาความอเนกประสงค์แบบนี้แนะนำ Two Point Sling ครับ